ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาต่อใน rank ที่ 21 นะครับ rank ที่ 21 ก็ง่ายๆครับ ได้รับเครื่องประดับ 4 ดาว 1 ชิ้น ก็ไปรับได้จากการเปิดกาชานั่นแหละครับ rank ที่ 22 ครับ เพิ่มเลเวลเครื่องประดับ 4 ดาวให้กลายเป็นเวล 40 ครับ ก็ไปที่เครื่องประดับครับ 4 ดาวนะ ต้อง 4 ดาวด้วย แล้วก็เพิ่มให้กลายเป็นเวล 40 ครับ 4 ดาวผมเอาวันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันต้องใช้ อ้าวของหมด เดี๋ยวไปฟาร์มของแป๊บ ก็หลังจากฟาร์มของแล้วครับ ก็จะมีของมาอัพแล้วครับ นี่แหละ เพิ่มให้มันกลายเป็นเวล 40 ครับ หลังจากครบ 40 เราก็ไป รับ เสร็จภารกิจเรียบร้อย จบไปสำหรับแรง 22 ต่อไปเป็นแรง 23 ครับ ใช้ลูกแก้วคงกระพัน 1 ครั้งครับ ก็ต้องลูกแก้วคงกระพันก็ต้องใช้ในพวกของ 3 ดาวนะฮะ 3 ดาว ถ้า 4 ดาวไม่ได้ใช้แน่ครับ เพิ่มเป็น 3 ดาว ปึ๊บก็คือต้องเอา 3 ดาวมาตีบวกกันมาผสมกัน จากนั้นก็เอาลูกแก้วคงกระพันใส่เพื่อให้ของที่ผสมมันไม่สุ่มนะครับ คือมันจะออกของเดิมที่เราต้องการอยากได้นั่นแหละ เอ้ย อ๋อ โทษที คือคุกกี้มันไม่มี 4 ดาวครับ เพราะฉะนั้นต้องเอา ไอ้ไร้สังกัดเมื่อกี้เป็นตัวยืน แล้วก็เอาคุกกี้เป็นตัวอัพครับ ครับไร้สังกัดจะมี 4 ดาว 5 ดาวนะครับสำหรับของชิ้นนี้นะ ใส่ลูกแก้วคงกระพัน 1 เม็ดครับปึ๊บ ปึ๊บ กดอัพเลย หลังจากผสมกันเรียบร้อยครับ ของก็จะกลายเป็นนี่แหละฮะ ไร้สังกัด 4 ดาว สีเดิม เป๊ะๆนะครับ แล้วเราก็ไปรับ quest รับลูกแก้วจาก quest ได้เลย จาก rank ต่อไปเป็น rank 24 ครับ ได้เครื่องประดับ 4 ดาว 3 ชิ้นนะฮะ ซึ่งเครื่องประดับ 4 ดาวผมมีเป็นตับเลยฮะ นะฮะ โอเค rank นี้ก็เลยผ่านง่ายๆครับ แบบไม่ต้องทำอะไรมาก พลานต่อไป ได้รับเครื่องประดับ 5 ดาว 1 ชิ้นครับ ก็ได้มาแล้วครับ 1 ชิ้นก็คือไอ้เจ้าเป็ดนี่แหละ 5 ดาวครับ แต่ถ้าเราไม่มีนะก็ เอา 4 ดาวไปอัพให้มันเป็น 5 ดาวก็น่าจะได้นะ ก็ผ่านไปครับสำหรับแรง25ต่อไปเป็นแรง26สุ่มคุณสมบัติที่2ใหม่ให้กับเครื่องประดับ5ดาว1ชิ้นครับ ก็คือเราต้องสุ่มคุณสมบัติที่2ก็ความสามารถที่2นั่นแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องประดับ5ดาวกัน ครับก็มีความสามารถที่2ก็คือพลังกายบวก12นะแต่ผมจะสุ่มคุณสมบัติที่2ใหม่1ครั้ง ไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรแต่เราต้องเอาอันนั้นนะครับ พลังวิญญาณบวก6โอเคเราจะเอาอันนี้แหละ หลังจากเราเลือกแล้วเราก็ไปรับของรางวัลจากแรงได้เลย ผ่านไปแรง26ปึ๊บต่อไปเป็นแรง27ครับ ใช้ลูกแก้วคงกระพันผสมเครื่องประดับ3ครั้งครับก็ผสมแบบที่ผมผสมให้ดูเมื่อกี้แหละก็ต้องผสมทั้งหมด3ชิ้นนะเมื่อกี้ผสมไป1ชิ้นแล้วใช่ไหม ก็ต้องผสมทั้งหมด3ชิ้นนะที่ว่าใช้ลูกแก้วคงกระพันนะเอาของเครื่องประดับ3ดาวมาบวกกันแล้วก็ใช้ลูกแก้วคงกระพัน ก็ทั้งหมดต้องทำประมาณ3ชิ้นครับ อันนี้เป็นชิ้นที่3นะฮะจะทำให้ดูเลย ปึ๊บเอ้ยลืม ปั๊บใส่ลูกแก้วคงกระพันครับ ผสมเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ไอ้ถ้วยบะหมี่เนี่ยเหมือนเดิม สีเดิมเพิ่มดาวขึ้นนะฮะ แล้วก็ปรากฏรับรางวัลครับ แรง27เสร็จสมบูรณ์ ต่อไปเป็นแรงที่28สวมใส่เครื่องประดับที่มีธาตุเดียวกันที่เป็นธาตุเดียวกันกับตัวละคร3ชิ้นนะครับก็เราเอาตัวละครไหนแล้วก็เอาเครื่องประดับสีนั้นนะครับผมก็จะใส่เป็น ไอ้เจ้าหัวไก่นี่แหละมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ ใส่เป็นของสีส้มทั้งหมด3ชิ้นครับ เข้าไปที่เครื่องประดับครับ ใส่ของสีส้มครับปึ๊บครบแล้วครับ3ชิ้น ไปกดรับรางวัลเลย โอเคใสๆแรง28ผ่านป้าย แรง29ครับ สวมใส่เครื่องประดับให้ตรงสังกัดตัวละครนะฮะ เครื่องประดับจะมีสังกัดนะครับยมทูตก็จะมีเครื่องประดับของยมทูตครับ ฮอนโลก็จะมีเครื่องประดับของฮอนโลมนุษย์มีเครื่องประดับของมนุษย์นะฮะซึ่งตัว หงอนไก่เนี่ยมันมีเครื่องประดับของมันอยู่นั่นก็คือ น่าจะเป็นฮูเอเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ ไอ้ที่ไอเซนมันอยากได้อะ โอเคคุ นี่ครับ โอเคคุที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยครับ มันก็จะตรงสายของมันนะฮะ มีอยู่ชิ้นเดียวนะถ้าเขา แต่โจทย์มันคงไม่มากกว่าชิ้นหนึ่งหรอก โอเคผ่านไป ต่อไปเป็นแรง30มีเครื่องประดับใส่ แท่งวิญญาณเทียมก็คือแชปปี้นะครับแชปปี้เป็ดแชปปี้กระต่ายแชปปี้หมานะฮะก็คือเราก็จะมีอยู่อันนึงนั่นก็คือ ไอ้เจ้าแชปปี้เป็ดนะฮะ ไม่ใช่อันนี้มันยาปลุกเนื้อ แชปปี้เป็ดก็อยู่อันแรกเลย นี่ฮะ แท่งใส่วิญญาณเทียมแท่งใส่ลูกวิญญาณเทียมครับแค่มีอันนี้ครับก็ผ่านแรง30ไป อย่างง่ายดาย ไปกดรับรางวัลกันเลย จบไปครับสำหรับแรง30เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในแรง31-40นะครับ